ทุกคนใครมีปัญหาในเรื่องริ้วรอยก่อนวัยแบบกิ๊กบ้างคะตอนนี้อายุเข้าเลขสามแล้วแต่ริ้วรอยมันมาโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ทุกคนถ้าดูใกล้ๆตอนนี้ก็จะมีริ้วรอยแล้วก็ร่องลึกมากขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้มันดีขึ้นมากแล้วแหละเพราะกิ๊กมีตัวช่วยดีเนาะซึ่งก่อนหน้านี้กิ๊กกังวลมากก็เลยไป search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมานะคะ ทั้งตัวช่วยจากภายในพวกอาหารเสริมจะเป็นตัวช่วยภายนอกพวกคลินิกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่กิ๊กไปเจอเจ้าตัวนี้มันน่าสนใจมากเลย เพราะว่าเขาบอกว่าเขานำเข้าจากอเมริกาค่ะตัวนี้ Auswelllife Astaxanthin Complex ตัวนี้นะคะ นี่กิ๊กไปเจอมาค่ะ แล้วกิ๊กก็ search หาข้อมูลของเขามานะคะ แล้วมันดูน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าเขาบอกว่าในหนึ่งเม็ดของเขาเนี่ยอุดมไปด้วยสารสกัดจากสาหร่ายแดง สาหร่ายแดงตัวนี้เขามีสารสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ มากกว่าวิตามินซีถึงหกพันเท่าทุกคน อีกทั้งยังมีสารสกัดจากน้ำมันงาดำตัวนี้นะคะ เขามีโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ มากถึง สามสิบ มิลลิกรัมเลยค่ะทุกคน พอลองทานแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเห็นผลมากๆ เขาช่วยในเรื่องของ ริ้วรอยมากขึ้นค่ะ ริ้วรอยมันดูตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวกลับมามีน้ำมีนวลนะคะ อิ่มฟูเหมือนเดิม ตอนที่เราเป็นวัยสาวๆนะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ากำลังเพิ่งเริ่มทานมาได้ หนึ่งถึงสองอาทิตย์เองค่ะเพื่อนๆก็ลองทานไปเรื่อยๆนะคะแต่กิ๊กรู้สึกว่ามันเห็นผลมากเลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนค่ะ อีกทั้งตัวนี้นะคะเขายังช่วยในเรื่องของการป้องกันสมองเสื่อมค่ะ ช่วยบำรุงสมองบำรุงสายตาแล้วก็บำรุงเลือดนะคะ ลดไขมันในเลือดด้วยแล้วก็อีกบาบาบาเยอะแยะมากมายเลยมีประโยชน์มากๆค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากชะลอริ้วรอยก่อนวัยอยากดูแลผิวอยากดูแลสุขภาพให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะทานวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นค่ะทุกคนอืมตัวนี้เขาปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก จี เอ็ม พี Quality นะคะ เป็นมาตรฐานจากประเทศ อี ยู นะคะปราศจากโปรตีนกลูเตนนะคะ ตัวนี้มีอย.เรียบร้อยแล้ว ใครที่อยากหน้าเด็กลงนะคะ สิบ ปีนะคะ ไม่ต้องพึ่งตัวอื่นนะคะ ให้ตัว แอสต้าแซนธิน Complex ตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยเหมือนกิ๊กค่ะ ใครอยากจะลองดูนะคะ ไปลอง search หาข้อมูลดูก่อนก็ได้ค่ะทุกคน แล้วก็กิ๊กจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนลองไปหาทานตามกิ๊กดูนะคะ ราคาไม่แรงด้วยนะทุกคน นี่ค่ะ แอสต้าแซนธิน Complex ตัวนี้ค่ะกิ๊กแนะนำเลย